สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับผมผู้พันสัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าชาวสัปเหร่อ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดมุกดาหาร เมื่อ สามสิบแปด ปีที่ผ่านมา ตอนนั้นลุงทิว เพิ่งเรียนจบใหม่ๆจึงได้ไปสมัครเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าอุปโภคบริโภค สมัยนั้นห้าง ตามต่างจังหวัดยังคงเป็นแค่ห้างเล็กๆนะครับ ลุงทิวก็จะไปจัดบูธตามร้านที่ใหญ่ๆหน่อย จนถึงเย็น ก็กลับเข้าโรงแรม ช่วงนั้นทางบริษัทให้ลุงทิวเลือกคนขับรถไปคนหนึ่ง ลุงทิวจึงเลือกเอาคนที่สนิทที่สุดนะครับ เป็นคนตัวใหญ่ สักเต็มตัว คนนี้ก็ได้มาขับรถให้กับลุงทิวอยู่หลายปีนะครับ สมัยนั้นมุกดาหารจะมีโรงแรมม้าอยู่แห่งหนึ่ง ผู้แทนทุกคนจะต้องเข้าพักในโรงแรมนี้ วันหนึ่ง ที่ลุงทิวและคนขับรถได้ขับ ผ่านอำเภอนาแกก็ไปเจอเข้ากับนกเหยี่ยวที่ขายอยู่ร้านข้างทาง ลุงทิวแกใฝ่ฝันว่าอยากจะเลี้ยงมานานแล้วซึ่งทางร้านขายแบบเป็นคู่ ลุงทิวจึงหันไปถามคนขับรถว่าซื้อไปคนละตัวดีไหม คนขับรถก็ตกลงซื้อด้วย จากนั้นจึงได้นำเชือกผูกขานกแล้วใส่ไว้ในกล่อง พอขับรถผ่านตลาดสดอำเภอนาแก ก็ได้แวะซื้อเนื้อและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะเอาไว้ให้นกกินนะครับ ทั้งสองขับรถมาถึงโรงแรมก็ประมาณสักทุ่มหนึ่ง ลุงทิวและคนขับรถจึงเอานกใส่ไว้ในลังลังละตัวแล้วก็นั่งทำงานต่อ ส่วนคนขับรถก็นั่งดื่มอยู่ข้างๆจนเวลาประมาณเกือบสองทุ่ม อยู่ๆไฟก็ดับ แล้วคนขับรถก็วิ่งสวนออกไปนอกห้องทันทีโดยที่ไม่พูดอะไรกับลุงทิวเลย ลุงทิวจึงไปเอาเทียนไขมาจุด และวางไว้บนโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานเนี่ยจะหันหน้าไปทางโต๊ะกระจกแต่งตัว ด้านหลังจะเป็นเตียงนอน ลุงทิวนั่งทำงานไปสักพักก็รู้สึกเมื่อยตัว จึงเงยหน้าขึ้นมา แล้วสายตาก็เหลือบ ไปมองกระจกที่โต๊ะแต่งตัวทันใดนั้นก็เห็นลักษณะเงา ของผู้หญิงดำๆนั่งอยู่บนเตียงด้านหลัง ลุงทิวเห็นเช่นนั้นก็รีบก้มหน้าลง พยายามข่มความกลัว ที่เริ่มทวีคูณขึ้นมาเรื่อยๆ ระหว่างนั้นก็พยายามคิดว่า มันเป็นเงาของตัวเองหรือเปล่า จึงค่อยๆเหลือบตาขึ้นไปมองในกระจกอีกครั้ง ปรากฏว่า เห็นเป็นเงาของผู้หญิงชัดเจนเลยครับทีเนี้ย จนแน่ใจแล้วว่าไม่ใช่เงาของตัวเองอย่างแน่นอน ตอนนั้นเริ่มเสียวสันหลัง จนยืนตัวตรง รู้สึกเหมือนมีไอเย็นพุ่งเข้ามาปะทะที่ท้ายทอยเป็นรอบ เหมือนสิ่งนั้นกำลังหายใจ รดต้นคออยู่พอดี เปลวเทียนสั่นไหววูบวาบเหมือนกำลังจะดับมิดับแหล ลุงทิวหยุดคิดทุกอย่าง ทำให้ภายในหัวโล่งที่สุด และพยายามคิดถึงคำสอนของคุณพ่อที่เคยสอนไว้ว่า ถ้าเจอเข้ากับสิ่งที่พวกนี้ ให้ใจเย็นๆค่อยๆกลั้นลมหายใจ ลุงทิวจึงทำเช่นนั้นได้สักพัก จนรู้สึกสงบขึ้นมา จากนั้นลุงทิวก็ คว้าเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมมาคล้องคอแล้วนึกขึ้นในใจว่าหลวงพ่อช่วยลูกด้วย จากนั้นก็ลืมตาขึ้นมาช้าๆเงานั้นก็หายไป พลันก็ได้ยินเสียงพึบพับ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  ลุงทิวจึงหันไปมองตามเสียง เห็นนกเหยี่ยวที่อยู่ในรังทั้งสองตัวบินไปมาเหมือนกำลังดิ้นรนเอาตัวรอดจนเชือกที่ผูกขามันขาดและมันก็บินออกมาเกาะอยู่ที่เก้าอี้ที่ลุงทิวนั่งอยู่ ลุงทิวก็คิดในใจว่าตามสัญชาตญาณของสัตว์ มันจะหนีสิ่งที่มันคิดว่าอันตราย แล้วจะอยู่กับสิ่งที่มันคิดว่าเป็นมิตร ถ้าอย่างนั้น มันหนีอะไรกันแน่ ลุงทิวลุกขึ้นยืนมองเจ้านกตัวน้อย ใช้มือลูบหัว แล้วอุ้มมันเอากลับเข้าไปไว้ในรัง จากนั้นก็กลับมานั่งทำงานต่อ นกมันก็ดิ้นอยู่ในรังจนเสียงดังกึกกักกึกกักกึกกัก ลุงทิวจึงถือเทียนเดินเข้าไปดู ก็เห็นนกของตัวเองนอนตะแคงกระพือปีกเบาๆ จึงได้หยิบขึ้นมาดู ก็เห็นมีรูเท่าหัวแม่โป้งอยู่ที่คอนก มีน้ำเหลืองไหลออกมาส่งกลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนเหมือนกับนกที่ตายมานานจนเน่าแล้ว ส่วนอีกตัวของคนขับรถที่อยู่ในรังจิตกันก็นอนตะแคงตายเช่นกัน ลุงทิวงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงพยายามเอานกมาพิจารณาอยู่ สักพักไฟก็ติด จึงได้เอาไฟฉายมาส่องดูที่บริเวณของแผล ลักษณะแผลเป็นวงกลม ไม่น่าจะเกิดจากโดนสัตว์ทำร้าย ขอบแผลออกสีช้ำๆเหมือนเนื้อที่เน่าแล้ว สักพัก คนขับรถก็ขึ้นมา ลุงทิวจึงถามไปว่า เมื่อกี้เอ็งวิ่งพรวดพลาดลงไปทำไมวะ โอ้พี่ ผมไม่กล้าบอกพี่ ตอนผมนั่งกินเหล้าอยู่ พอไฟดับผมก็เห็นเงาอยู่ที่หน้าประตู วิ่งเข้ามาในห้อง แล้วผมรู้สึกร้อน จนอยู่ไม่ได้ คนขับรถว่า ลุงทิวจึงบอกว่าสองตัวนั้นตายแล้วนะ คนขับรถจึงเข้ามาดูนกของตัวเอง ก็เห็นว่าที่คอเป็นรูเลยใหญ่ แล้วมีน้ำเหลืองไหลออกมาเช่นกัน ลุงทิวจึงเอานกทั้งสองตัวใส่ลงในกล่อง แล้วไปวางไว้ที่หน้าห้อง ประมาณแปดโมงเช้า แม่บ้านมาทำความสะอาด ทางเดินหน้าห้อง ลุงทิวจึงวานให้แม่บ้านเอากล่องไปทิ้ง แล้วก็แต่งตัวออกไปทำงาน หลังจากเลิกงานกลับมาที่โรงแรม ลุงทิวจึงได้ไปถามบ่อยว่า น้องๆ ถามจริง ห้องที่พี่นอนมันมีอะไรหรือเปล่า บ่อยทำตาหน้าตาเลิกลัก แต่ก็ไม่พูดอะไร ลุงทิวจึงบอกว่า งั้นเอางี้ ถ้าน้องพูดมา รับรองเรื่องนี้ พี่จะไม่แพร่งพรายให้เจ้าของโรงแรมรู้ แล้วยัดเงินใส่ในมือให้ จากนั้นบ่อยก็เล่าว่า ก่อนที่พี่จะเข้ามาอาทิตย์หนึ่ง หนุ่มสาวคู่หนึ่งทะเลาะกันในห้อง แล้วผู้ชายก็ยิงผู้หญิงสองนัด พี่ลองไปเปิดดูเสื่อน้ำมันดูสิ คราบเลือดยังล้างออกไม่หมดเลย ลุงทิวจึงขึ้นไปสำรวจฝาผนังในห้อง หาร่องรอยกระสุนปืน ปรากฏว่าเจออยู่จริงๆสองจุด ถูกทาสีทับไปแล้ว แต่จะมีรอยบุ๋มลงไปนิดหนึ่งจนสังเกตได้ จนถึงทุกวันนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้น ก็ยังคงเป็นปริศนา ลุงทิวก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมจู่ๆที่คอของนกถึงมีรู แล้วซากของพวกมันที่เหมือนกับว่าตายมาหลายวันจนเน่านั้น มันเกิดขึ้นได้อย่างไร